สวัสดีครับสำหรับ Disney Speedstorm ใน EP นี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องที่ใครๆอาจน่าจะอยากรู้แล้วก็สนใจนะก็คือเราจะทำยังไงถึงจะมีตัวละครใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับมีวิธีไหนบ้างนี่เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าวิธี 1 2 3 4 แล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปด้วยสำหรับที่คุณจะมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาเก็บสะสมไว้เป็นคอลเลกชันหรือว่าเก็บสะสมตัวละครที่คุณชื่นชอบเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างนะครับรอไปติดตามชมกันในคลิปครับผม เอาละครับอย่างที่ผมเกริ่นไปนะผมก็จะพาวันนี้ผมจะพามาดูว่าเราอยากจะมีตัวละครใหม่ๆเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะเล่นตรงไหนยังไงนะพอเข้ามาถึงหน้านี้ใช่ปะผมจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าเกมนี้นะตัวละครทุกตัวนะเว้ยมันอยู่ในระบบของเฉดนะเฉดก็คือชิ้นส่วนนั่นเองนะครับชิ้นส่วนคืออะไรคือตรงนี้นะหลายคนอาจจะเห็นซ้ายมือผมยกตัวอย่างอย่างตัวแจสมินของผมเห็นไหมมันจะมี จำนวนทับแล้วก็35เห็นปะซึ่งผมมี24แปลว่าผมเก็บสะสมมาครบ24แล้วแต่ถ้าเป็นตัวที่ในเลเวลต้นนะครับอย่างนี้มิกกี้เรือกลไฟดูนะชิ้นส่วนแรกก่อนที่เราจะมีตัวละครที่ทุกตัวถูกล็อกอยู่นะท่านผู้ชมมันจะเป็น10ก็คือถ้าคุณเก็บชิ้นส่วนใดๆก็ตามของตัวนั้นได้ครบ10เท่ากับปลดล็อก1ตัวและหลังจากนั้นมาก็คือเราจะต้องเก็บชิ้นส่วนให้ครบ20เพื่อจะปลดล็อกดาวที่2ดาวที่2ดียังไงดาวที่2จะทำให้คุณได้ skill อันนี้ skill ส่วนตัวเนี่ยเห็นไหมถ้า1ดาว skill มันจะล็อกอยู่เห็นปะ skill ถ้าไม่ตายของตัวเองเนี่ยแต่พอเปิดดาวที่2เท่านั้นนะในทุกตัวละครนะครับเราถึงจะใช้ความสามารถนี้ได้นะมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนี่เห็นไหมทุกตัวที่ล็อกอยู่นี่ถ้าเราเก็บชิ้นส่วนครบเราก็จะได้ชิ้นส่วนครบที่ว่านั่นก็คือ10ชิ้นนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะล่าชิ้นส่วนตัวละครที่เราอยากได้เนี่ยจากไหนได้บ้างการที่เราจะได้ชิ้นส่วนนั้นมีทั้งหมด3วิธีนะครับ3วิธีนะท่านผู้ชมวิธีแรกก็คือดวงดวงคืออะไรในหลายๆตัวเนี่ยเราอยากได้ชิ้นส่วนมันเนี่ยมันก็จะต้องสุ่มไม่ว่าจะเป็นตัวที่เรามีแล้วหรือไม่มีมันจะมีอยู่ใน box อย่างแจสมินเนี่ยอยู่ใน Aladdin box นะเห็นไหม Aladdin box แต่ Aladdin box อันนี้ใช้เงินเติมก็ไม่ต่างกันอ่ะก็ใช้ตังค์อยู่ดีโอเคปะก็จะมีโอกาสสุ่มได้ชิ้นส่วนวิธีที่2อันนี้เป็นวิธีที่ถ้าคุณปลดล็อกตัวละครนั้นแล้วถึงจะทำได้นะถ้าคุณยังไม่ปลดล็อกตัวละครคุณจะไม่สามารถทำได้เว้ยก็คือการใช้ตัวละครนั้นมาไต่ rank มันจะขึ้นไปอันดับเห็นไหมแล้วก็วิธีที่3คือการเล่น mission ต่างๆเช่น mission ใน season pass แบบนี้นะใน season pass ก็คือ season 4ที่เป็นของอาดินปัจจุบันนะครับอ่ะลองดูในนี้ก็จะมีชิ้นส่วนของแจสมินเห็นไหมได้10ชิ้นกี่ชิ้นว่าไป ก็จะเข้าไปอัพได้นะครับแต่มันเป็นชิ้นส่วนที่เสริมเพิ่มให้เราอัพดาวของตัวที่เราอยากจะทำปั้นนี้มันเก่งนะแล้วก็แจสมินอันดับนี่คือจัดอันดับนะครับจัดอันดับจะอยู่ตรงโหมด multiplayer เห็นไหมก็จะได้ชิ้นส่วนอย่างที่เห็นเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังง่ายๆว่าเราจะได้อย่างที่บอกตอนต้นคือ1คือจากดวงคือการสุ่มต่างๆสุ่มก็เราเข้าไปดูที่ร้านค้าได้เลยนะครับร้านค้านี้ก็จะ บ่งบอกเนี่ยอันนี้กล่องต่างๆซึ่งมีชิ้นส่วนตามที่บอกเลยคุณเข้าไปดูรายละเอียดได้แล้วก็ตรงนี้ก็คือเติมเงินสุ่มเสียตังค์วิธีแรกนะอยู่ในโหมดร้านค้านะก็คือสุ่มกับเสียเงินนะครับซึ่งก็ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันได้ยากนะผมก็ไม่แนะนำนะเรื่องของการสุ่มนะแล้วก็ถ้าเสียเงินเหรอถ้าเสียเงินแล้วมันได้เลยแน่ๆก็แล้วแต่กระเป๋าตังค์ท่านนะโอเคไหมเนี่ยมันจะมีอยู่เติมเงินแล้วเสียตังค์อย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมอย่างเนี้ยของเมาคลีเนี่ยซื้อ 2,700 โทเค็น 2,700 นี่มันประมาณ 600-700 บาทนะจำไม่ผิดนะ อันนี้จะได้ชิ้นส่วนเมาคลี20 ชิ้นเห็นไหมได้เลยก็เท่ากับมีเมาคลีเวอร์ชั่นแบบมีท่าไม้ตายใช้เลยนะอันนี้ก็ได้20 ชิ้นเห็นไหมมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะก็คือเอาง่ายว่าดวงก็คือเสียตังค์อ่ะแล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถเอา season coin หรือว่าโทเค็นมาซื้อได้ ตรงนี้เหมือนกันเป็นชิ้นส่วนเขาจะบอกเลยว่าอีกกี่ดาวอย่างเงี้ยถ้าผมยอมเติมตังค์ 1,000 โทเค็นใช่ไหม แล้วผมซื้ออันเนี้ยผมจะได้อลิซาเบธสวอนเลยเพราะว่ามันเหลืออีก3ชิ้นจะปลดล็อกผมสะสมไว้นะโอเคเรื่องนี้ผมว่าไม่มีใครไม่เข้าใจนะง่ายๆคือดวงกับเติมเงินซื้อนั่นแหละเอาง่ายๆนะเราไปดูกันต่อดีกว่าเราไปดูกันต่อว่าถ้าเกิดเราจะเป็นสายฟรีนะเราจะทำยังไงดีที่เราอยากได้ตัวละครมาครบเหมือนกับคนอื่นนะครับเรามาดู2โหมดนี้นะคุณเห็นไหมว่ามันจะมีเล่นคนเดียวกับเล่น multiplayer ถูกปะเข้าไปที่เล่นคนเดียวนะครับแล้วเข้าไปที่เล่นคนเดียวแล้วก็สนามต้นอันนี้เล่นให้ครบในสนามทุกสนาม3โหมดแน่นอนมันจะมีการให้ตัวละครเว้ยมันจะมีให้ตัวละครซึ่งก็คือจะเป็นตัวละครตามนี้นะมิกกี้ โดนัลด์ดักกูฟี่เปาคุณจะได้ละ3ตัวละครฟรีๆง่ายๆถูกไหมครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรต่อมาก็ season tour season tour นี่สำคัญมากปัจจุบันเป็น season tour ของเรื่อง Aladdin The Cave of Wonder นะ ในแต่ละตอนแต่ละบทมันจะมีจุดที่ได้ชิ้นส่วนนะครับอันนี้ผมเล่นผ่านไปหมดแล้วมันจะไม่เห็นนะผ่านไปหมดแล้วผ่านอันไหนผ่านไปแล้วไม่เห็นผมก็เลยเปิดให้ดูนี่อย่างนี้เห็นไหมอันนี้ผมยังไม่เล่นนะยังไม่ผ่านนะเห็นไหมครับมันจะมีโหมดแบบนี้นะครับในแต่ละอันที่ชนะมันจะมีหีบเว้ยหีบเนี้ยมันจะดูคุณดูนะมันจะมีตัวละครอยู่เช่นนี้เห็นไหมมันจะมีแม็ก4ชิ้นเห็นปะอันนี้ก็มีชิ้นส่วนอลาดินเห็นไหมครับมันจะมีชิ้นส่วนซ่อนอยู่ในโหมดนี้เว้ยซึ่งในแต่ละบทอ่ะมันมีทุกบทนะแต่บทอื่นผมไม่เปิดให้ดูเพราะว่าผมดูไม่ได้มันผ่านหมดแล้วคุณเห็นกล่องสีดำๆไหมกล่องสีดำนี้มันจะมีจำนวนครั้งที่เข้าไปเล่นอยู่ตรงนี้ก็จะได้กล่องลึกลับมันจะสุ่มของให้มีโอกาสได้ชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับที่ผมพูดถึงโหมดธรรมดาตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันง่ายมากเลยเว้ยมันแค่เล่นให้แบบเป็นระดับหนึ่งไม่ต้องโปรมากอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอไปเจอโหมด multiplayer มันจะยากกว่านี้ต่อมาเลยอีเวนต์นี่ก็สำคัญอีเวนต์นะครับก็หาดูได้ในอีเวนต์ผมบอกให้มันมีการแจกเฉดหรือชิ้นส่วนไว้นะครับในนี้ก็จะเป็นมิกกี้เมาส์ทำได้ทุกวันนะครับสะสมได้มิกกี้เมาส์จะเป็นตัวนี้คุณปั้นได้ฟรีๆเลยเพราะว่ามันจะได้เศษมาเรื่อยๆนึกออกไหมแล้วก็มีอย่างนี้อันนี้ได้ของแต่งอันนี้ก็จะได้เป็นได้ตัวแกสตันเห็นปะแต่คุณต้องเล่นให้ได้ top อันนี้จะเป็นกระดานคะแนนที่วัดความเร็วกับออนไลน์กับระบบเคียโลเคียริสนะเห็นปะก็จะได้ตัวละครใหม่ๆวิธีการก็เล่นให้อยู่กระดานบนๆนะประจบรอบกี่วันนะทุกๆสัปดาห์มั้ง8วันนะก็จะได้ชิ้นส่วนมานะครับเหมือนกันเนี่ยเราไปดูได้อีเวนต์นี้ มาตามเล่นกันได้นะ ว่าไหนแจกอะไร ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างอันนี้ปัจจุบันเป็นของจาฟา ซึ่งจาฟานี่ผมผ่านแล้ว quest นี้ถ้าเล่นผ่านครบก็คุณจะได้จาฟาเป็น 10 ชิ้นเลยนะ เป็นจาฟาจริงๆ มันไม่ได้ให้มากับ season pass นะ แต่ว่าผมได้ฟรีๆ เพราะว่าเล่นโหมดพวกนี้แหละวนไปวนมานะครับ เพราะฉะนั้นสายฟรีผมบอกเลยว่าเล่นได้อยู่นะฮะ ไม่จำเป็นต้องรีบเติม โอเคปะสุดท้ายอันนี้สำคัญก็คือโหมด multiplayer นะครับ โหมด multiplayer เออลืมบอกไป ตรงนี้มันนอกจากที่ผมบอกไปทั้งหมดที่หาเศษแล้วได้แล้วใช่ไหม Season Tour เนี่ยมันจะให้คะแนนด้วย อันนี้ผมลืมบอก Season Tour มันจะทำให้คุณได้คะแนนของในโหมด Season Tour นะครับ มันทำให้คุณได้คะแนน EXP ของมา up level Season Pass ด้วยนะ เห็นปะมันจะมีอยู่ชนะติดกัน 3 อันดับแรกชนะการแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ย ทุกๆ อันนอกจากได้ของแล้ว ได้ชิ้นส่วนแล้วที่ผมบอกเนี่ย มันได้ EXP ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นไออันเนี้ยคุ้มมากๆนะ อย่าลืมนะเนี่ยไออันกลางเนี่ย Season Tour เนี่ยโคตรสำคัญนะ เล่นอันนี้นะแล้วก็เล่นอีเวนต์ให้ครบแบบที่บอก ถ้าอีเวนต์รู้สึกบางอันยากไปช่างมันนะ ก็โฟกัสเน้น Season Tour เก็บให้ครบ Season Tour คุณจะได้นอกจากเศษจากรางวัลจากหีบแล้วเนี่ย มันจะได้ EXP มา up level pass ตรงนี้ด้วยนะครับ pass ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น pass ตรงนี้พอผ่านปุ๊บมันก็ได้ชิ้นส่วนอีก แต่ว่ามันจะเป็นชิ้นส่วนเฉพาะของเรื่องอาลาดินที่เป็นซีซั่นเนื้อเรื่องปัจจุบันเท่านั้นเองซึ่งส่วนมากจะเป็นจินนี่กับแจสมินนะ เพราะฉะนั้นจินแจสมินจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณควรโฟกัสปั้นไว้นะแล้วก็ทำไมผมถึงแนะนำแจสมินไม่ใช่ไม่แนะนำอะไรไม่แนะนำจินนี่เพราะว่าแจสมินเป็นตัวละครที่ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพูดกันใน EP ถัดไปนะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับ หาชิ้นส่วนได้จากไหนจากการเติมเงิน การเปิดบล็อกกาชาดวงนะครับ แล้วก็การเล่นคนเดียวในโหมดต่างๆ สุดท้ายนะ สุดท้ายเป็นโหมดที่สำคัญมากแล้วผมว่าหลายคนก็สุดท้ายก็ต้องมาวนอยู่ตรงนี้แหละ นั่นก็คือ multiplayer นะครับ multiplayer multiplayer คืออะไรคือการเล่นกับคนอื่นนั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆมันก็คือโหมดแบบโหมด ranking อ่ะนะ ซึ่งผมให้ดูแค่ 2 อันนี้ อันแรกคือโหมดจัดอันดับ เราอยากปั้นตัวไหน แต่อย่างที่ผมบอกข้อแม้คือเราต้องมีตัวนั้นแล้วนึกออกปะพอเรามีตัวนั้นแล้วปุ๊บเราก็แค่ทำการเล่นตัวนั้นซ้ำๆเว้ยเห็นไหมมันก็จะได้ของของตัวนั้น ได้ชิ้นส่วนแจสมินไหนได้ 6 ชิ้นเป็น 10 ชิ้นแล้วนะเนี่ย10กว่าชิ้นละ10 17ละ17แล้วมั้งเนี่ยได้ท่าทางได้ชิ้นส่วน 20 เพราะนั้นถ้าเกิดคุณเล่นทนเล่นนะถึง ระดับแชมเปี้ยนไม่ต้องแชมเปี้ยนก็ได้เอาแค่ ก็คือได้อย่างน้อยๆ 3 ดาวอะแล้วก็พอคุณเก่งแล้วใช่ไหมพอดาวมันขึ้นมันจะไปทำให้ up level ได้อีกเว้ยพอ up level ได้มันก็ทำให้เรียกว่าไงอ่ะก็ไปเล่นต่อได้อีกไปอัพต่อได้อีกนะครับไปสามารถแบบไป up level มาให้เก่งขึ้นอีก แล้วพอมันเก่งขึ้นก็ไปวนเล่นอีเวนต์ได้ต่อเนื่องวนไปวนมานึกออกไหมตัวอื่นก็เช่นกันนะก็จะเป็นระบบนี้อ่ะคุณชอบตัวไหนก็เลือกมาสมมติว่าอยากเล่นแจ็คสเปโร่รางวัลก็จะเหมือนกันนะครับมันจะมีตัวของแจ็คให้ปลดอยู่ในนี้แต่ชิ้นส่วนของแจ็คอยู่นี่เห็นปะ5 ชิ้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็เทคนิคง่ายๆนะครับใครก็ตามที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็อยากจะปั้นตัวละครหรืออยากจะมีตัวละครใหม่ๆนะครับจริงอยู่ว่าเปิดกล่องกับกาชา ผมไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ว่ามันก็มีหนทางอยู่ก็คือนอกจากพอคุณได้ ค่าของหรือว่าได้โทเค็นได้ coin ของ season บางอย่างมาจากการทำภารกิจแล้ว สังเกตด้านบนผมจะมี 30,000 กว่าใช่ไหม ถ้าคุณเล่นจริงๆอ่ะมันมีเกือบแสน point เลยนะ ถ้าไม่ได้ใช้ทำอะไร แล้วผมมันไม่ใช้ทำอะไรหมดครับ คือผมก็เอาไปเปิดกล่องอ่ะแหละ มันก็จะเป็นเหมือนกล่องฟรีนะ เพราะว่าเราได้จากการทำภารกิจของ season coin เราได้มาจากการทำภารกิจ season pass ถูกไหมแล้วเราได้ coin มา แล้วเราก็เอา coin มาเปิดกล่องอันนี้ อย่างนี้ผมเปิดให้ดูกล่อง ก็เหมือนไม่เสียอะไรนึกออกปะถ้าไม่สามารถไปทำอะไรได้ดีกว่านี้นะแต่มันก็ได้ข้าวของวันนี้แต่มันได้ยากนะเพราะมันสุ่มได้อลิซาเบธสวอนถือว่าโชคดีนะ เปิดต่อดีกว่าวะแล้วก็ถ้าเกิดผมไม่เปิดกล่องมาไปทำอะไรเดี๋ยวผมจะบอกนะไอ season coin เนี่ยจริงๆเดี๋ยวอยากจะมีสักคลิปนึงเจาะเรื่องเกี่ยว season coin เหมือนกันดูซิได้อะไร เว้ยเนี่ยมันก็ได้ประมาณนี้แหละได้ไม่เยอะนะครับ อันนี้กากมากเกลือมาก ก็ประมาณนี้นะ ใครอยู่กับกาชามานานพอก็จะรู้ฤทธิ์เดชของมัน โอเค ถ้าไม่เปิดกล่องใช่ปะก็สามารถคุณมาช้อปปิ้งได้ในเนี่ยคุณเลื่อนดูเนี่ยพวกเนี้ยบางคนที่เก็บฟาร์มของมา up level ก็มาซื้อได้นะ ถ้าเกิดคุณมีไอ้ point เหลือเฟือนะ มี coin เหลือเฟือนะ อันนี้ก็ 44,000ฮะก็มาอัพผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยได้เนี่ย แล้วก็จะมีหน้านี้เห็นไหมพวกนี้ก็ได้ชิ้นส่วนก็เรียกว่าไงอ่ะหาตัวละครใหม่ๆเข้ามาเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามกันไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ